สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาไปชมภาพเก่าๆของจังหวัดจันทบุรีกันครับและสถานที่วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบยังคงหลงเหลือมาสู่ปัจจุบันหรือไม่ไปชมกันครับ บรรยากาศการสัญจรทางน้ำของชาวจังหวัดจันทบุรีราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บ้านเรือนริมแม่น้ำในอดีตเรียงยาวต่อกันไปไกลสุดลูกหูลูกตา ท่าเรือเมืองจันทบุรีในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทุ่งโล่งๆและกลุ่มชายนักสำรวจกำลังพูดคุยกันบริเวณอำเภอมะขาม ทิวทัศน์บ้านเรือนของชาวอำเภอมะขามในอดีต สถานีทดลองปลูกพริกไทยและบรรยากาศรอบๆโดยช่างภาพระบุไว้ว่าเป็นบริเวณเขาวัว ถนนดินที่ใช้ในการสัญจรของชาวจันทบุรี บริเวณอำเภอมะขามและอำเภอเมืองเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กลุ่มชาวบ้านกำลังจับปลาเพื่อไปประกอบอาหาร การตัดอิฐจากศิลาแลงของกลุ่มคนงานในจังหวัดจันทบุรี ศิลาแลงหรือแม่รังเป็นวัสดุในธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นหินตะกอนสีแดง ส้ม น้ำตาลเข้ม มีรูพุนทั่วไป นับเป็นวัสดุที่มีความสำคัญในการก่อสร้างในอดีตบรรยากาศบริเวณวัดโบสถ์เมืองและชุมชนริมแม่น้ำ จังหวัดจันทบุรี ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ น้องควายที่กำลังเหน็ดเหนื่อยจากการลากเกวียน กำลังแวะพักกินน้ำและอาบน้ำ ชายคนหนึ่งกำลังสร้างระดับน้ำเองด้วยท่อไม้ไผ่ ชายสามคนกำลังอยู่บนเรือบริเวณอำเภอท่าใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บรรยากาศของตำบลนายายอามในอดีตไร่ยาสูบและไร่อ้อยบริเวณตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ชายชาวจังหวัดจันทบุรีกำลังเพาะเลี้ยงปลากัด บ้านไร่สวนผลไม้ทางตะวันออกของจังหวัดจันทบุรี สองภาพนี้ช่างภาพระบุไว้ว่าอยู่บริเวณอ่าวท่าใหม่สวนยางของชาวจังหวัดจันทบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพต่อไปนี้ช่างภาพเขียนไว้ว่าเป็นเทศกาลการทำบุญของชาวจีน ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นเทศกาลอะไร ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ชาวบ้านกำลังช่วยกันเตรียมดินสำหรับเพาะปลูกพริกไทย ภาพเก่าในอดีตวิถีชีวิตการทำการเกษตรของชาวจังหวัดจันทบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างต้นพลู การรวมตัวกันของชาวบ้านจังหวัดจันทบุรีเพื่อชมการละเล่นอะไรสักอย่างเหมือนว่าจะเป็นสบา การแต่งกายของหญิงสาวชาวบ้านจังหวัดจันทบุรีเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฝูงควายกำลังเล็มหญ้าอย่างเอร็ดอร่อย สวนของพระยาพัฒน์พงษา คนงานในสวนกำลังรีดยางด้วยมือ หญิงสาวกับบ้านเรือนบริเวณตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่ วัดเก่าเจดีย์ร้างบริเวณบ้านบางกระจะมีคนบอกว่าเป็นบริเวณวัดโยธานิมิตรภาพถ่ายในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บรรยากาศบ้านเรือนของชาวบ้านที่บางกระจะ โบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนจังหวัดจันทบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หญิงสาวชาวบ้านกับลูกๆของเธอ ชาวบ้านกำลังนำพริกไทยและยางแผ่นไปขายในตลาด บรรยากาศของตลาดในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ